ที่เป็นจริง ข้อมูลทุกอย่างที่เป็นจริงเราต้องมีอ้างอิง เหมือนหนังสือเล่มนี้แหละค่ะ ที่เราทำมาเป็นหนังสือเล่มนี้ ข้างหลังก็จะเป็นบรรณานุกรม บรรณานุกรมก็จะอ้างถึงว่ามาจากคนนู้นคนนี้ อันนี้ข้อมูลที่เท็จ แต่ข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียล มันเป็นข้อมูลข่าวสารทั่วไป ทั่วไปปุ๊บ เราต้องเอามาวิเคราะห์ว่า ข้อมูลตรงนี้มันเท็จจริงมากแค่ไหน อันนี้มันน่าเชื่อถือไหม เราต้องมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเราไปรับข้อมูลตรงนั้นมาปุ๊บ เราจะเชื่อเราปักใจได้เลย ไม่ไม่เราต้องวิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์ว่ามันเป็นจริงแค่ไหน แล้วเราลองลงมือทำ เราก็ลงมือปฏิบัติ ถ้าสมมติว่าเราเราคิดวิเคราะห์แล้ว ลงมือปฏิบัติปุ๊บ สมมุติว่าประสบการณ์ของเรา เรามาทำแล้วปุ๊บอ๋อมันไม่ใช่ นั่นแหละคือเกิดประสบการณ์ เราจะได้เรียนรู้ ประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้ว่าผิดหรือถูก บางครั้งเราก็สามารถลองผิดลองถูกได้ แย่หน่อยมาทำอย่างนี้ แย่หน่อยจะลองผิดลองถูกตลอด แล้วก็เชื่อแล้วประสบการณ์ ประสบการณ์จะจะสอนให้เราแข็งแกร่ง จะสอนให้เราเข้มแข็ง จะสอนให้เราเป็นคนฉลาด จะสอนให้เราเป็นคนรอบคอบ นี่แหละแม่หน่อยก็เลยบอกว่า ทุกอย่างที่เราได้รับรู้ข้อมูลมา เราต้องมาคิดวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคิดวิเคราะห์เป็นเลเวลหนึ่งสองสามสี่ว่าข้อมูลในนี้มันจริงไหม แล้วเราค่อยไปสอดส่องดูแลสอดส่องเข้าห้องใหญ่ ๆ ไปฟังที่เขาพูด ไปฟังที่เขาคอมเมนต์มา ไปฟัง creator รุ่นใหญ่ ๆ ไปฟังเข้ามาปุ๊บ ฟังเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาคิด คิดเป็นกระบวนการคิด เรารับรู้มาแหละข้อมูล เราก็มาคิดอุ้ยเราลองทำอย่างนี้มันจะได้ไหม เราลองซิ ลองซิอะไรก็สู้ทดลองไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเรื่องจริง ทุกอย่างที่แม่หน่อยทำมาแม่หน่อยทดลองหมดแล้ว แล้วแม่หน่อยก็รู้ว่า เออ อันนี้เราทำตรงนี้ มันมันได้คะแนนน้อยนะเอออุ๊ยเราไปทำอย่างนี้มันได้คะแนนเยอะ คือคือเราจะรู้ที่ตัวเรา แต่เราแต่ยายหน่อยไม่สามารถไปบอกคนอื่นได้ เพราะว่าบริบทคนไม่เหมือนกัน ทุกคนเชื่อไหมเชื่อไหมว่า บริบทของคนมันแตกต่างกัน ด้วยบุคลิกด้วยลักษณะท่าทางของเราอ่าคำว่าบริบทขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ขึ้นอยู่กับบุคลิก ขึ้นอยู่กับทุกอย่างสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา อันนี้เขาว่าบริบทคนไม่เหมือนกัน บางครั้งสภาพแวดล้อมของเพื่อนก็อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติ อันนั้นก็จะทำคลิปง่ายๆทำคลิปแบบธรรมชาติ อ่า บริบทอย่างยายหน่อยเนี่ยทำงานอยู่บนห้องสมุด เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุด บริบทของแม่หน่อยก็อยู่กับหนังสือหนังสือ ถามว่าการทำคลิปยากไหมยาก บางครั้งเราทำซ้ำๆบ่อยๆ เพื่อนๆก็ไม่ชอบ อุ้ยยายคนนี้ทำไมคลิปทำแต่คลิปเดิมๆทำแต่คลิปหนังสือเดิมๆประมาณนี้เพื่อนๆ มันก็จะประมาณนี้ แล้วมันก็เกิดการซ้ำๆซากๆคนก็เกิดการเบื่อหน่ายประมาณนี้ อืมเราก็จะรู้กับตัวเราเองว่า เออ เราทำอย่างนี้นะ เราทำอย่างนี้นะ เราก็ไปดูว่ายอดวิวของเรา แต่ละยอดมันเป็นยังไง ถ้ายอดวิวตรงนี้ของเราปังอ่าเราน่าจะทำอย่างนี้นะ ทุกคนเชื่อไหมว่าแม่หน่อยจะมีหน้างานตลอด <laughs> ในการทำในทำตามคลิปของแม่หน่อยแม่หน่อยจะทำหน้างานตลอด สมมติว่าแม่หน่อยสะสมมาหลายๆปุ๊บปุ๊บอ่า คลิปนี้ลงไปตุ้มลงไปปุ๊บ มันไม่ปังยอดวิวไม่วิ่ง อ่าแล้วก็มาคิดวิเคราะห์แก้สถานการณ์ข้างหน้าเราเออลองทำแบบนี้ลองทำแบบนี้นี่แหละเวลาทำคลิปแม่หน่อยก็จะเป็นเป็นหน้างานขนาดขบวนการแม่หน่อยคิดมาแล้วนะขนาดแม่หน่อยคิดมาแล้วว่าคลิปแม่หน่อยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บพอทำออกไปคือสิ่งที่เราชอบไงอุ้ยเราชอบคลิปนี้เราทำออกไป มันน่าจะน่าจะแต่มันไม่โดนใจท่านผู้ชม <laughs> เราชอบแต่ไม่โดนใจท่านผู้ชมคืออ่านใจยากไงคะเพื่อนๆมันก็เลยอ่านใจยากก็เลยว่าคลิปแต่ละคลิปอยู่มันจะยอดวิวไม่เหมือนกัน แต่ก็สรุปแล้วคือทำให้สนุกและจะมีความสุขในการทำคลิปนี้เราไม่วิ่งเราก็ทำคลิปใหม่คลิปนี้ยอดวิวนี้เราไม่มีเราก็ทำคลิปใหม่ประมาณนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพูดไปพูดมาก็มาพูดระหว่างการทำคลิป <laughs> ทำไมถึงขึ้นมาไลฟ์สดอ่ะบางคนมาถามเนาะ เมื่อวานนี้มีคนมาถามยายหน่อยอ้าวยายหน่อยขอถามหน่อยว่าเราผ่านแล้วทำไมต้องมาไลฟ์สดอ่า บางคนก็บอกว่าไลฟ์ได้ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่บริบทของคนนะคะเพื่อนๆแล้วแต่เรา วันนี้อยากไลฟ์ก็ไลฟ์ พรุ่งนี้ไม่อยากไลฟ์ก็ไลฟ์ก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆการไลฟ์สดไม่ได้ห้ามกันสำหรับคนที่ผ่านแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนอาจจะว่าบางคนไลฟ์เช้ากลางวันเย็นก็แล้วแต่อ่าแล้วแต่มุมมองของใครมันคืออย่างยายหน่อยอย่างเงี้ยสามวันแล้วไม่ได้ไลฟ์ก็เลยขึ้นมาไลฟ์ทำไมถึงบอกทำอย่างกรณีแม่หน่อยทำไมถึงมาไลฟ์สดคิดฮอดหมู่